ปีระกาเตรียมพลิกดวง เปิดยุคใหม่แห่งความสำเร็จ เดือนนี้ชะตาขยับแรงกว่าที่คิด ดวงปีระกา มกราคม 2569 เดือนแห่งความก้าวหน้า จุดเริ่มต้นของความสำเร็จระยะยาว เดือนเปิดศักราชใหม่ของผู้ที่เกิดปีระกา พลังงานงาน เงินและความสัมพันธ์ถูกจัดสมดุลอย่างลงตัว คุณกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่ทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง และพร้อมผลักคุณไปสู่ความมั่นคงที่มากกว่าเดิม เดือนมกราคม 2569 คือช่วงเวลาที่ผู้เกิดปีระกาจะรู้สึกว่าความวุ่นวาย ความไม่แน่นอน และแรงกดดันที่สะสมมาตลอดช่วงปลายปีค่อยๆ คลายตัวลง ราวกับมีพลังบางอย่างเปิดเส้นทางใหม่ให้คุณหายใจได้สะดวกขึ้น การเปลี่ยนผ่านจากปีเก่ามาสู่ปีใหม่มอบความนิ่งทางใจเพิ่มขึ้น และทำให้คุณกลับมามองอนาคตด้วยสายตาที่ชัดเจนกว่าเดิม หลายคนจะเริ่มเห็นภาพว่าต้องเดินหน้าไปทางไหน ต้องเลือกอะไรทิ้ง ต้องเลือกอะไรเก็บไว้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการวางเป้าหมาย การตั้งต้นงาน และการประกอบโครงสร้างใหม่ให้ชีวิตมีเสถียรภาพมากขึ้น ทั้งในงานเงินและความสัมพันธ์ งานของปีระกาในเดือนนี้มีความโดดเด่นในเรื่อง ความคืบหน้าแบบต่อเนื่อง แม้จะไม่ใช่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นแบบทันทีทันใด แต่ทุกอย่างจะทยอยเดินหน้าอย่างเป็นระบบ ผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานจะเริ่มเห็นความสามารถที่แท้จริงของคุณ โดยเฉพาะความละเอียดรอบคอบ ความตรงไปตรงมา และความรับผิดชอบที่เป็นจุดเด่นของคนปีระกา หากมีการเสนอโปรเจกต์ใหม่ งานใหม่หรือการขยับตำแหน่ง คุณจะได้มีบทบาทมากขึ้นโดยไม่ต้องเร่งรัด ความมั่นคงทางงานจะเริ่มออกผลตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไป คนที่ทำงานเกี่ยวกับการวิเคราะห์ การบริหารจัดการ การตรวจสอบ หรือการทำงานเชิงวางแผนจะโดดเด่นเป็นพิเศษ เดือนนี้ยังเป็นจังหวะดีสำหรับผู้ที่คิดจะย้ายงานหรือเริ่มต้นธุรกิจเล็ก หาหะ เพราะพลังงานของเดือนช่วยให้การวางรากฐานเริ่มต้นอย่างราบรื่นกว่าเดิม ด้านการเงิน ผู้ที่เกิดปีระกาจะอยู่ในจังหวะของ การตั้งหลักทางการเงินอย่างมั่นคง คุณเริ่มควบคุมรายรับรายจ่ายได้ดีขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้า และเริ่มแบ่งเงินเพื่อบริหารอย่างมีระเบียบมากขึ้น เงินเดือนรายได้ประจำ หรือรายได้เสริมมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป แม้อาจไม่ใช่ก้อนใหญ่ แต่เป็นรายได้ที่มั่นคงและสม่ำเสมอ การลงทุนที่เกี่ยวกับทักษะเฉพาะ การเรียนรู้เพิ่มเติม หรืออุปกรณ์ทำงานจะให้ผลตอบแทนระยะยาว ส่วนค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่บางอย่างอาจเกิดขึ้น เช่นการปรับปรุงที่อยู่อาศัย การเดินทางไกลหรือเรื่องทางครอบครัว แต่เป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นและสามารถจัดการได้โดยไม่กระทบภาพรวม คุณจะรู้สึกปลอดภัยทางการเงินมากขึ้นกว่าหลายเดือนก่อนอย่างเห็นได้ชัด ความรักของผู้ที่เกิดปีระกาในเดือนนี้เน้นไปที่ ความจริงใจความมั่นคง และการปรับความเข้าใจหากคุณมีคู่ ความสัมพันธ์จะกลับมาราบรื่น หลังจากมีเรื่องกดดันในปลายปีทำให้เกิดความห่างเหิน เดือนนี้คุณและคนรักจะมีบทสนทนาที่ดีขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น และวางแผนอนาคตที่จับต้องได้มากกว่าเดิม ส่วนคนโสด เดือนนี้มีแนวโน้มเจอคนที่นิสัยมั่นคง จริงใจและตั้งใจเข้าหาคุณอย่างชัดเจน ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบผ่านมาแล้วผ่านไป คุณจะเริ่มเปิดใจมากขึ้น และมองเห็นความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าในระยะยาว หากคุณกำลังลืมใครบางคน เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณค่อยๆ ปลดปล่อยตัวเองจากเรื่องเก่า และเดินหน้าไปสู่การเริ่มต้นใหม่ที่สดใสกว่าเดิม สุขภาพของปีระกาในเดือนมกราคม 2569 อยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน แต่ยังต้องใส่ใจเรื่อง ความเครียดลึก ที่คุณอาจไม่รู้ตัว เพราะแม้ร่างกายจะเริ่มมีพลังเพิ่มขึ้น แต่จิตใจยังมีความคิดค้างคาอยู่บ้าง โดยเฉพาะเรื่องงานหรือความรับผิดชอบที่คุณต้องจัดการตั้งแต่ต้นปี จึงควรพักผ่อนให้มากขึ้น หลีกเลี่ยงการนอนดึก และเพิ่มกิจกรรมผ่อนคลาย เช่นเดินเบาๆฝึกหายใจ หรือจัดห้องทำงานเพื่อช่วยปรับพลังงานในชีวิตให้ดีขึ้น ผู้ที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยหรือภูมิแพ้จะดีขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป หากดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ สิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้คือ การตั้งความคาดหวังสูงเกินไป เพราะปีระกาเป็นคนมุ่งมั่นและทุ่มเท เมื่อเริ่มต้นปีใหม่คุณอาจตั้งเป้าหมายหลายอย่างไว้พร้อมกัน ซึ่งอาจทำให้เกิดความกดดันโดยไม่จำเป็น ควรจัดลำดับความสำคัญ แบ่งเป้าหมายเป็นช่วงๆ และให้เวลาแต่ละอย่างได้เติบโตตามจังหวะของมัน หากคุณทำทุกอย่างพร้อมกันอาจรู้สึกเหนื่อยล้าและหมดแรงเร็ว เดือนนี้หากคุณเดินเป็นขั้นตอน ทุกเรื่องจะดำเนินไปอย่างราบรื่นและมั่นคง